เมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2564 สำนักงานเกษตรอำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ด ได้จัดงานถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ หรือ Field Day ปี 2564 ณ ศูนย์เรียนรู้เกษตรผสมผสานนิโรธฟาร์ม หมู่ 10 ตำบลบึงงาม อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายเอกโอสถรักเอียด นายอำเภอทุ่งเขาหลวง เป็นประธาน และนายณัฐวัฒน์ เผ่าภูธร นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ รักษาราชการแทนเกษตรอำเภอทุ่งเขาหลวง เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอทุ่งเขาหลวง หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำชุมชน และเกษตรกรในพื้นที่ให้การต้อนรับ การจัดงานในครั้งนี้มีเกษตรกรกลุ่มแปลงใหญ่ และเกษตรกรกลุ่มข้าวอินทรีย์เข้าร่วมงานจำนวน 100 ราย เป้าหมายคือ การนำเทคโนโลยีใหม่ๆ ให้เกษตรกรได้ศึกษาและเรียนรู้ เพื่อนำไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับพื้นที่ของตนเอง ภายในงานได้นำแนวทางมาตรการ DMHTT เพื่อป้องกันการระบาดเชื้อไวรัสโควิด-19 อย่างเคร่งครัด กิจกรรมหลักภายในงานคือการจัดสถานีเรียนรู้จำนวน 4 สถานี ดังนี้ สถานีที่ 1 การใช้โดรนเพื่อการเกษตร มีการสาธิตการใช้โดรนเพื่อการเกษตร โดยฉีดพ่นเชื้อราไตรโคเดอร์มา เพื่อป้องกันโรคเชื้อราที่เกิดในนาข้าว เช่นโรคใบไหม้ข้าว สถานีที่ 2 การผลิตและการใช้สารชีวภัณฑ์ โดยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอทุ่งเขาหลวง ให้คำแนะนำและวิธีการป้องกันกำจัดโรคและแมลงศัตรูพืช โดยใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มา สถานีที่ 3 การแปรรูปผลผลิต โดยยังสมาร์ทฟาร์มเมอร์อำเภอทุ่งเขาหลวง ได้สาธิตวิธีการนำแป้งข้าวเจ้ามาแปรรูปเป็นขนม เช่น โดนัท เค้ก และคุกกี้ เพื่อเพิ่มมูลค่าและสร้างทางเลือกในการจำหน่ายข้าวในรูปแบบต่างๆ สถานีที่ 4 การปรับเปลี่ยนพื้นที่ทำการเกษตร โดยการทำเกษตรทฤษฎีใหม่เพื่อลดความเสี่ยงในการทำเกษตรแบบเชิงเดี่ยว และสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรตลอดทั้งปี นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้เข้าร่วมจัดนิทรรศการ โดยนำความรู้ด้านวิชาการและเทคโนโลยีต่างๆ มาให้บริการและให้เกษตรกรได้เรียนรู้ กิจกรรมออกร้านของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เครือข่ายสพก สมาร์ทฟาร์มเมอร์ และยังสมาร์ทฟาร์มเมอร์ ได้นำผลผลิตทางด้านการเกษตรมาจำหน่าย กิจกรรมการออกบูธเครื่องจักรกลการเกษตรของภาคเอกชน และกิจกรรมการตอบปัญหาเพื่อรับรางวัล เกษตรกรที่เข้าร่วมงานในครั้งนี้สามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ เพื่อลดต้นทุนการผลิต เพิ่มรายได้ให้กับตนเอง สร้างความมั่นคงให้กับอาชีพและสืบทอดไปยังลูกหลานต่อไป